รัฐมนตรีว่าการคมนาคมสั่งตรวจสอบด่วนนักท่องเที่ยวโพสต์ค่าโดยสารภูเก็ตแพง จากกรณีนายโทมัสนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายหนึ่งที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่จ.ภูเก็ตโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ว่าโรงแรมเรียกเก็บค่าบริการรับส่งจากสนามบินไปป่าตอง เป็นเงิน 900 บาททำให้มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก เมื่อวานนี้วันที่ 4 มิถุนายน 64 นายณัฐกรเรืองโรจน์อุปนายกสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพภูเก็ต ได้โพสต์ข้อความของนักท่องเที่ยวดังกล่าวพร้อมเขียนข้อความว่า แฮชแท็กปัญหาเดิมๆแฮชแท็กปัญหาคลาสสิกเบาได้เบาครับบาทท่านผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวทุกประเภทนักท่องเที่ยวชุดแรกๆคือนางเอกพระเอกหนังโฆษณาการท่องเที่ยวภูเก็ตแบบต้องจ่ายเงินให้เรานะครับแท็กซี่แพงไปใครจะช่วยเราละแฮชแท็กอย่าเสียชื่อเสียงด้วยเรื่องเดิมๆอีกเลย หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์เป็นที่วิจารณ์อย่างแพร่หลายนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการคมนาคม ได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบกขบาทดำเนินการตรวจสอบอย่างเร่งด่วน กรมการขนส่งทางบกจึงได้มอบหมายให้สำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตตรวจสอบและดำเนินการแล้วได้รับรายงานว่า นักท่องเที่ยวรายนี้ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยแต่มีกำหนดการเดินทางเข้ามาในวันที่ 14 กรกฎาคม 64 พักที่โรงแรม Holiday Inn Express ป่าตองโดยเคยมาพักที่โรงแรมนี้หลายครั้งแล้ว ค่าโดยสาร 900 บาทเป็นราคาในอดีตที่ทางโรงแรมเคยคิดค่าบริการแต่ปัจจุบันโรงแรมได้ปรับลดราคาเหลือ 600,700 บาทแล้วปัจจุบันรถยนต์บริการป้ายเขียวไม่มีกฎหมายกำหนดราคาไว้แต่จากการตรวจสอบค่าโดยสารรถยนต์บริการที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตมีการตั้งค่าโดยสารจากสนามบิน ไปป่าตองในราคา 800 บาทมี 2 รายคือบริษัทภูเก็ตไม้ขาวสาคูจำกัดลดราคา 20% เท่ากับ 640 บาท มาตั้งแต่กลางปี 63 เป็นต้นมาส่วนสหกรณ์บริการรถยนต์บริการธุรกิจภูเก็ตจำกัด ได้ประสานขอความร่วมมือให้ลดราคาลงในทำนองเดียวกันซึ่งจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการสหกรณ์ในวันที่ 5 กรกฎาคม 64 และคาดว่าน่าจะได้รับการตอบสนองในด้านบวกเพื่อเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ นอกจากนั้นทางกรมการขนส่งยังได้รายงานอีกว่าปัจจุบันรถยนต์บริการรถป้ายเขียว สามารถเรียกใช้บริการได้ทางแอปพลิเคชัน Hello Phuket โดยมีรถยนต์บริการที่ลงทะเบียนใช้งานกับแอปพลิเคชันนี้ประมาณ 675 คัน และคิดราคาค่าโดยสารเท่ากับอัตรารถแท็กซี่มิเตอร์ ตามที่กระทรวงคมนาคมประกาศกำหนด